นี้ผมพามาชมปลาพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ มีปลาต่างๆมากมายเลยนะครับ ตื่นตาตื่นใจครับ เหมาะสำหรับเด็กๆนะครับ มาชมครับ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เนี่ยครับ สวยงามมากเลยครับ มีปลาหลากหลายชนิดนะครับ อยู่ในนี้นะครับ ที่พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำร้อยเอ็ดนะครับ ก็จะมีการจัดไว้หลายโซนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปลาสลิดนะครับ อันนี้ก็ปลาอัลลิเกเตอร์นะครับ เนี่ยครับ ปลาอัลลิเกเตอร์ อันนี้ก็จะเป็นปลาชะโอนนะคือปลาฉลาดนะครับ ตรงปกหรือเปล่าไม่ทราบนะครับ อันนี้ปลาแป้นแก้วนะครับ ปลาแป้นแก้ว พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำร้อยเอ็ดนะครับ อันนี้ก็ปลาสวายเผือกนะครับ ปลาสวายเผือก สวยงามครับ ตู้ต่อไปครับ ปลาบูครับ ปลาบูนะครับ ปลาบูตู้นี้ ตู้ต่อไปนี่ปลาคาร์ฟจักรพรรดินะครับ ปลาคาร์ฟจักรพรรดิ ตู้ต่อไปครับปลาหมออามาราวีนะครับ ปลาหมออามาราวีนะครับ สวยงามครับ เปิดทุกวันยกเว้นวันจันทร์นะครับ อันนี้ปลาจระเม็ดน้ำจืดนะครับ ปลาจระเม็ดน้ำจืด นี่ครับ ปลาจระเม็ดน้ำจืด เสียงจะดังหน่อยนะครับ เพราะเด็กๆเข้ามาเที่ยวกันนะครับ อันนี้ปลานกแก้วคิงคองนะครับ ปลานกแก้วคิงคอง นะครับ ปลานกแก้วคิงคองนะครับ ตื่นตาตื่นใจครับ เด็กๆชอบครับ ตู้นี้ก็จะเป็นปลาสวายครับ ปลาเทพาครับ ปลาสวายหรือปลาเทพานะครับ ต่อไปก็ปลาอลิเกเตอร์นะครับ ตัวใหญ่ครับ อันนี้ปลาอลิเกเตอร์ สวยงามครับ อันนี้ก็จะเป็นปลาเสือตอนะครับ ปลาเสือตอ